นี่นะครับวันนี้ลูกค้ามาหน้าร้านนะครับ นี่ มาจากไหนกันครับ
หนองขย่างครับ
อ๋อไปไหนกันมาด้วยเนี่ย แต่งเต็มยศเลย
ไปมารอบอุทัยแล้วพี่
<laughs> นี่ครับวันนี้ลูกค้ามาซื้อยาง
497 บาท
นี่ได้บ้างอะไรบ้างเอิญ
ได้ยางนอกยางในแล้วก็แบต
โอ้นี่ครับ นี่ครับลูกค้ามาจากหนองขยาง ร้อนไหมครับเนี่ยขี่ม้า
ร้อน
วันนี้ร้อน ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาเหรอครับ
ไม่ได้มาพี่
โหถ้าไม่ใส่ร้อนต้องใส่หมวกกันน็อก นี่ครับลูกค้า มา เคยมาไหมครับ
เคยครับพี่
อ๋อเคยมาใช่ไหมโอ้โหนึกว่าไม่
เคยมารอบหนึ่งพี่
ได้ครับนึกว่าไม่เคยใช่ไหม นี่ครับวันนี้ลูกค้ามาซื้อยางนอกนะครับ เป็นลายไฟนะครับ50/100นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ดีโอ1ลูกแล้วก็ยางใน1เส้นนะครับ แถมสติ๊กเกอร์ให้ลูกค้าด้วยนะเอิญ โอเคครับ